หากพูดถึงสะพานนนทบุรีหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันอยู่ตรงไหน แต่ถ้าพูดว่าสะพานนวลฉวี ทุกท่านคงจะรู้จักและคงจะขมวดคิ้วสงสัยว่านวลฉวีคือใคร ทำไมถูกเรียกเป็นชื่อสะพานอย่างไม่เป็นทางการแบบนี้ ที่มาเกิดขึ้นจากคดีอาชญากรรมสะเทือนขวัญเมื่อเกือบ 60 ปีก่อน ถือเป็นปฐมบทตำนานหมอฆ่าเมียสุดอื้อฉาว ที่ยังมีการเล่าขานจนถึงปัจจุบัน จุดเกิดเหตุ Special จะมาพูดถึงจุดเริ่มต้นสุดหฤโหดกันในวันนี้ค่ะ
นวลฉวีเป็นพยาบาล เธอมีความสามารถไม่เบา ช่วงเวลานั้นเธอได้พบรักชอบพอกับหมออาทิตย์ สุยานเศรษฐกร แพทย์หนุ่มที่มีพื้นฐานครอบครัวดี พ่อแม่เป็นข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ หมออาทิตย์หน้าตาดีจึงเป็นที่ถูกใจแก่สาวๆมากมาย แต่เขาเลือกที่จะรักกับนวลฉวี หากเรื่องจบที่ตรงนี้ก็คงไม่มีเหตุอาชญากรรมฉาวเกิดขึ้นแน่นอน แต่เพราะความรักไม่สมบูรณ์ ปรากฏว่าหมออาทิตย์กลับมีหญิงสาวอีกรายมาติดพัน ตำนานรักสามเศร้าจึงกลายเป็นรักสามเศร้าช้ำเหลือหลายขึ้น พยาบาลนวลฉวีเริ่มระแคะระคายความสัมพันธ์แอบกินของหมออาทิตย์ เมื่อจับได้ทั้งสองตกลงใจแต่งงานจดทะเบียนสมรสในที่สุด แต่ปรากฏว่ากิ๊กของแพทย์หนุ่มก็รู้เรื่อง จึงทำให้หมออาทิตย์ต้องจดทะเบียนสมรสซ้อนกับสาวอีกรายในที่สุด ในว่าเพื่อปิดปากความสัมพันธ์ของคนทั้งสอง นวลฉวีติดตามสอดส่องชีวิตของหมออาทิตย์เพราะว่าไม่ไว้ใจคนรักถึงขั้นไปนั่งเฝ้า ทำเอาแพทย์หนุ่มไม่เป็นอันทำงานการอะไร ระหว่างนั้นหญิงสาวพยายามบังคับให้คนรักแต่งงานกัน น่าเสียดายหัวใจเศร้าที่ครอบครัวหมออาทิตย์เองก็ไม่ยอมรับนวลฉวีอีกด้วย ความวุ่นวายของคู่รักนี้นำไปสู่การลงมือทำร้ายร่างกาย หมอกระทำกับพยาบาลนวลฉวีจนบาดเจ็บต้องขึ้นโรงพัก แจ้งความดำเนินคดีกันด้วยนวลฉวีเองได้เขียนบันทึกซึ่งกลายเป็นหลักฐานอยู่ในพิพิธภัณฑ์นิติเวชวิทยาที่โรงพยาบาลศิริราช โดยเธอเขียนว่าเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2502 ดิฉันพบนายแพทย์อาทิตย์สามีฉันที่โรงพยาบาลรถไฟ จากนั้นก็คุยเรื่องปัญหาชีวิตของเราทั้งสอง โดยบันทึกดังกล่าวยืนยันด้วยว่าหมออาทิตย์ต่อยที่ใบหน้าของเธออย่างจังจนเธอต้องแจ้งตำรวจความวุ่นวายมากมายจากความรักที่ไม่จบนี้นำไปสู่การวางแผนฆาตกรรมโหด หมออาทิตย์จะพยายามไกล่เกลี่ยคดีทำร้ายร่างกาย แต่ฉากหลังคือการปูทางสู่การฆ่าเหี้ยม ที่กลายเป็นคดีสะเทือนขวัญสังคมไทยในเวลาต่อมา 10 กันยายน 2502 หมออาทิตย์นัดนวลฉวีที่โรงพยาบาลยาสูบ โดยก่อนหน้านี้ทั้งสองมีปากเสียงถึงขั้นทะเลาะวิวาท หญิงสาวบอกว่าจะคุยกันตอนเย็น อย่างไรก็ดีวันนั้น นวลฉวีไม่ได้ไปตามที่นัดหมายเช้าวันที่ 12 กันยายน มีคนพบร่างนวลฉวีลอยมาติดสะพานนนทบุรี สภาพศพขึ้นอืด มือพาดอก ถูกแทงจำนวนหลายแผล ตำรวจสืบสวนพบว่าผู้ตายคือใคร เป็นภรรยาของใคร นั่นจึงนำไปสู่การนำหมออาทิตย์มาสอบสวนคดีนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก เธอถูกฆาตกรรมโหดแล้วถูกโยนทิ้งมาจากสะพาน สามีหมอให้การว่าผู้ตายเป็นภรรยาจริง แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ตำรวจพบรอยขีดข่วนที่ข้อมือหมอ แม้จะปฏิเสธเสียงแข็งอย่างไรก็ตาม สุดท้ายเจ้าตัวก็จำนนรับสารภาพว่าคือฆาตกรสังหารโหดพยาบาลสาวคดีนี้เป็นเรื่องใหญ่ในสังคมไทย เพราะว่าเป็นครั้งแรกๆที่เกิดเหตุการณ์หมอฆ่าเมีย อาชีพแพทย์ที่คนมองว่าฉลาดและมีฐานะหน้าตาทางสังคม ได้ก่อกำเนิดฆาตกรขึ้นมาแล้ว โดยหมออาทิตย์เผยว่าตนนัดนวลฉวีไปพบที่โรงพยาบาลยาสูบ ก่อนให้ลูกน้อง3คนเตรียมการฆ่า เมื่อถึงช่วงเย็นหมออาทิตย์พาคนรักไปที่บ้านก่อนจะลงกลอนโปะยาสลบแล้วลงมือสังหารเหี้ยม ก่อนให้ลูกน้องพาไปโยนศพทิ้งที่สะพานนนทบุรี นั่นจึงเป็นที่มาของชื่อเรียกสะพานนวลฉวีจนถึงปัจจุบัน น่าเศร้าที่คดีนี้ลูกน้องทั้ง3คนถูกยกฟ้อง ส่วนหมออาทิตย์ติดคุกโทษประหารชีวิต แต่ว่าเพราะเส้นสายครอบครัวเขาติดคุก1ปีก็ออกมาได้ แต่ไม่อาจทำงานเป็นแพทย์ได้อีก เพราะว่าผลงานการฆ่าเมียตัวเอง จึงไม่มีใครอยากรับเข้าทำงานก่อนจบชีวิต ฆาตกรหมอหนุ่มได้รับสารภาพว่าเป็นคนฆ่านวลฉวีเอง ปิดตำนานความเศร้าที่ทำให้สะพานนนทบุรีกลายมาเป็นตำนานเล่าขานสุดอื้อฉาวจนถึงปัจจุบัน
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ